You know what? รู้หรือไม่
เขาทำงานไปด้วย โอเค อ่ะ เทปนี้นะครับ ก็คือถามว่าเมื่อกี้แบบคุยคุยกัน เฮ้ย ไม่รู้จะพูดอะไรดี ประเด็นหายไปหมดแล้ว เออ อะไรดีวะ แล้วก็อยู่ๆมันก็แบบ รู้สึกง่วงนอน ไม่ใช่ง่วงนอน รู้สึกอยู่ก็หาวขึ้นมา เออคำว่าหาวในภาษาอังกฤษอะเรียกว่าอะไรรู้ปะ ก็เลยถามถามคนดู ซึ่งวันนี้คนดูเยอะมาก ก็เลยมีคนดูท่านหนึ่ง <laughs> ตอบมาว่าคำนี้ไง ใช่แล้วมันคือ แต่ว่าออกเสียงว่ายังไงอะ ออกเสียงว่า yawn ออกเสียงว่า yawn ก็คือ yawn ก็คือหาวนะฮะ เป็น verb เป็น verb คือ yawn จะบอกว่า หาวอีกแล้วอะอะไรเงี้ย อันนี้ไม่ได้เนียนนะ อันนี้ของจริงเลย หาวจริงๆ ก็คือบอกว่า หาวก็คือว่า yawn คือเออ I'm yawning คือฉันกำลังหาว หรือว่า อืม I think you feel sleepy ฉันคิดว่าคุณเนี่ย เอ่อคงใส่กำลังง่วงนอนแน่เลย because you're yawning เพราะว่าคุณกำลังหาวอยู่เนี่ย because you yawned นะฮะ ก็คือหาวนั่นเองนะครับ Y A W N yawn ประโยคที่ว่าเคยทำอะไรที่นั้นมาก่อนเขียนว่า